สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์สุเมธสงวนสุขนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพานักเรียนนะครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ปรากฏการณ์พิเศษนะครับที่เกิดขึ้น ในโลกนะครับแล้วก็ในแผนที่อากาศของเราด้วยนะครับปรากฏการณ์นี้มีความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นที่ไหนนะครับที่นั่นก็จะมีความแปรปรวนของอากาศค่อนข้างสูงซึ่งนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจนะครับรู้จักกับสัญลักษณ์นะครับรู้จักการกำเนิดนะครับการเกิดของมันนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆนะครับในวันนี้ที่เราจะพูดถึงปรากฏการณ์ก็คือปรากฏการณ์ของแนวปะทะอากาศและก็พายุนั่นเองซึ่งนักเรียนหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินนะครับเวลาที่นักข่าวนะครับที่เขาพยากรณ์อากาศเนี่ยเขาก็จะพูดว่าวันนี้มีแนวปะทะอากาศพาดผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทำให้เกิดฝนตกแล้วตกลงแนวปะทะอากาศคืออะไรนะครับหรือพายุนะครับวันนี้มีพายุ depression พายุโซนร้อนมันคืออะไรกันแน่นะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยหรือเปล่าพวกเราจะได้รับผลกระทบไหมนะครับวันนี้เราจะมาหาคำตอบนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปร่วมกันเรามาดูนะครับในเรื่องแรกก็คือเรื่องของแนวปะทะอากาศกันก่อนนะครับนักเรียนเนี่ยเคยได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของความกดอากาศไปแล้วเราก็จะพบว่าความกดอากาศในโลกใบนี้นะครับมันมีลักษณะแบ่งง่ายๆเลยก็คือ2แบบนะครับก็คือความกดอากาศสูงนะครับหรือตัว H นะครับก็คือการที่มวลอากาศเย็นเนี่ยกดจากข้างบนลงมาข้างล่างทำให้อากาศภาคพื้นเนี่ยมีลักษณะอากาศที่เย็นกับความกดอากาศต่ำนะครับความกดอากาศต่ำหรือตัว L เนี่ยก็คือลักษณะของอากาศที่ได้รับอุณหภูมิสูงนะครับทำให้อากาศเนี่ยเบาแล้วก็ลอยขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนแบ่งง่ายๆก็คือมีลักษณะอากาศเย็นนะครับกับลักษณะอากาศร้อนนั่นเองนะครับซึ่งแนวปะทะอากาศเนี้ยมันก็คือการที่หย่อมความกดอากาศสูงและหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยมันเคลื่อนตัวเข้ามาชนกันแต่การชนกันเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากๆซึ่งแต่ละรูปแบบเนี่ยก็จะให้ลักษณะของอากาศนะครับหรือสภาวะอากาศหรือลักษณะของหยาดน้ำฟ้าที่มันแตกต่างกันไปด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับถ้าเกิดเราเรียกลักษณะของแนวปะทะอากาศเนี่ยในภาษาอังกฤษเราจะเรียกมันว่า air front นะครับ front ก็คือแนวหน้านะครับ air ก็คืออากาศนั่นเองเพราะฉะนั้นแนวปะทะอากาศเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4แบบนะครับแบบที่1ก็คือแนวปะทะอากาศร้อนนะครับหรือว่า warm front แบบที่2คือแนวปะทะอากาศเย็นหรือ cold front นะครับแบบที่3ก็คือแนวปะทะอากาศอยู่กับที่เราเรียกมันว่า stationary front นะครับแล้วก็แบบที่4เราเรียกว่าแนวปะทะอากาศซ้อนหรือ occlude front นะครับซึ่งแต่ละแบบอย่างที่บอกจะให้ลักษณะที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเรามาดูลักษณะของการปะทะของอากาศในแต่ละรูปแบบกันนะครับรูปแบบที่1นะครับก็คือแนวปะทะอากาศร้อนนะครับถ้าเกิดดูจากรูปเราก็จะเห็นว่า มีลักษณะของอากาศนะครับสองอย่างก็คืออากาศร้อนกับอากาศเย็นนะครับ ซึ่งอากาศเย็นโดยปกติเนี่ยมวลมันเยอะ เมื่อมวลมันเยอะมันจะเคลื่อนที่ค่อนข้างช้านะครับ ในรูปเราจะเห็นว่าลูกศรของทิศทางของการเคลื่อนตัวของมวลอากาศเนี่ยมันจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าลักษณะของอากาศร้อนเนี่ยมันจะเคลื่อนที่เร็วกว่าอากาศเย็น เพราะฉะนั้นอากาศร้อนเมื่อเคลื่อนที่มาปะทะกับอากาศเย็น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนกับเราเอาดินน้ำมันไปชนกับเหล็ก ดินน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่า ก็จะเกิดการดันตัวขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับพออากาศร้อนเคลื่อนที่มาปุ๊บมันก็จะถูกดันตัวขึ้น เพราะนั้นตัวขึ้นไปปุ๊บอากาศร้อนพวกนี้มันมีความชื้นในอากาศค่อนข้างสูงนะครับ มันก็จะเอาความชื้นพวกนี้ขึ้นไปในระดับที่สูงกว่าเดิม นะครับ เมื่อมันขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงกว่าเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำนะครับที่อยู่ในรูปแบบของแก๊สในอากาศร้อนเนี่ยก็จะเริ่มควบแน่นกลายเป็นเมฆแต่ว่าเมฆนะครับที่เกิดขึ้นแนวปะทะอากาศร้อนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเมฆที่เป็นแผ่นๆนะครับ เนื่องจากว่าอากาศร้อนเวลาเคลื่อนที่ขึ้นไป มันจะเคลื่อนที่ขึ้นไปตามสันของแนวอากาศเย็นนะครับแล้วก็จะเริ่มควบแน่นเป็นลักษณะแผ่นๆนะครับหรือเมฆสเตตัสนั่นเอง ซึ่งลักษณะของอากาศแบบนี้นะครับก็จะทำให้เกิดเมฆแผ่นเกิดฝนตกด้วยนะครับเรามาดูลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นจากแนวปะทะอากาศร้อนกัน แนวปะทะอากาศร้อนเนี่ยสัญลักษณ์นะครับก็คือเป็นเส้นสีแดง โดยมีครึ่งวงกลมเนี่ยอยู่ติดกับเส้นสีแดง ด้านที่เป็นครึ่งวงกลมนะครับจะเป็นด้านของอากาศเย็น ส่วนด้านที่ไม่มีครึ่งวงกลม จะเป็นด้านของอากาศร้อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนเจอลักษณะของแนวปะทะอากาศแบบนี้ เราก็จะสามารถกำหนดได้ว่าฝนเนี่ยมันจะตกอยู่ในทิศทางไหนนะครับ ซึ่งฝนจะตกอยู่ในทิศทางที่อากาศจะเย็น ลักษณะอากาศนะครับที่เกิดขึ้นจากแนวปะทะอากาศร้อนหนึ่งเลยก็คือบริเวณใดก็ตามที่เกิดแนวปะทะอากาศร้อนเนี่ยอุณหภูมิมันจะพุ่งสูงขึ้นมากๆ ถ้าเกิดว่าเรายกตัวอย่างง่าย ๆ ก็อย่างเช่นบางวันนะครับที่ฝนจะตก นักเรียนจะรู้สึกว่ามันร้อนมากๆเลยร้อนอบอ้าวนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก่อนฝนตกที่ร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอันที่อากาศร้อนมันเคลื่อนตัวเข้ามาหาเรานะครับทำให้มันร้อนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณใดก็ตามที่มีแนวปะทะอากาศร้อนอยู่ บริเวณนั้นอุณหภูมิก็จะสูงขึ้น นะครับ อันที่ 2 เกิดการควบแน่นของไอน้ำนะครับ เนื่องจากว่า ไอน้ำเนี่ยมันอยู่ในอากาศร้อน เมื่ออากาศร้อนมันเคลื่อนตัวขึ้นสูงนะครับ ความกดอากาศมันค่อยๆลดลงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้ตัวไอน้ำเนี่ยมันเริ่มควบแน่นเป็นหยดนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ เนื่องจากว่าอากาศร้อนเคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับทำให้ลักษณะของเมฆเนี่ยมันเป็นแผ่นเกิดฝนตกนะครับ แต่ไม่หนักมากนะครับ แต่ว่าฝนพวกนี้จะเป็นลักษณะของ long time rain นะครับ ก็คือเป็นฝนที่ตกในระยะเวลายาวนานเลยนะครับ นักเรียนอาจจะเห็นบางวันที่แบบฝนตกปล่อยๆแต่ตกตั้งแต่เช้าเย็นๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเกิดขึ้นจากแนวปะทะอากาศร้อนนะครับ แล้วก็เกิดหมอก อาจจะเกิดหมอกขึ้นได้เนื่องจากว่าเมื่อฝนตกลงมาแล้วเนี่ยอากาศภาคพื้นมันร้อนมันก็จะทำให้อัตราการระเหยสูงขึ้นไปด้วย นะเพราะฉะนั้นพวกนี้นะถ้าเกิดว่าเราพูดกันง่ายๆ แนวปะทะอากาศร้อนเนี่ยก็จะทำให้ฝนตกไม่หนักแต่ยาวนานนะครับ ต่อไปนะครับก็คือแนวปะทะอากาศเย็นนะครับ แนวปะทะอากาศเย็นหรือ cold Front นะครับลักษณะของแนวปะทะอากาศเย็นเนี่ยมันคือการที่มวลอากาศเย็นเคลื่อนตัวเข้าหามวลอากาศร้อนมวลอากาศร้อนอยู่กับที่มวลอากาศเย็นเคลื่อนตัวเข้ามาพอเคลื่อนตัวเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนปุ๊บมันทำให้อากาศร้อนเนี่ยเกิดการยกตัวขึ้นแต่การยกตัวในลักษณะแบบนี้มันเป็นการยกตัวที่ค่อนข้างเร็วกว่าลักษณะของแนวปะทะอากาศร้อนนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศเย็นมันเคลื่อนตัวเข้าหาอากาศร้อนอากาศร้อนจะยกตัวขึ้นสูงนะครับอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะพัดพาเอาความชื้นณบริเวณนั้นให้ขึ้นสูงอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันเพราะนั้นเมื่อมันเคลื่อนตัวขึ้นสูงมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะทำให้เกิดเมฆปริมาณมหาศาลนะครับซึ่งแน่นอนว่าเมฆปริมาณมหาศาลแบบนี้ก็จะส่งผลต่อสภาพอากาศด้วยเรามาดูลักษณะของสัญลักษณ์แล้วก็สภาพอากาศที่เกิดขึ้นจากแนวปะทะอากาศเย็นกันนะครับแนวปะทะอากาศเย็นเนี่ยเราจะใช้เส้นนะครับสีฟ้านะครับโดยจะมีรูปสามเหลี่ยมอยู่ติดกับเส้นด้านใดที่มีรูปสามเหลี่ยมด้านนั้นคืออากาศร้อนนะครับด้านที่ไม่มีรูปสามเหลี่ยมคือด้านที่เป็นอากาศเย็นนะครับเพราะฉะนั้นฝนจะตกในฝั่งของอากาศร้อนหรือฝนจะตกในฝั่งที่มีสามเหลี่ยมเสมออันนี้จำง่ายๆต่อไปลักษณะอากาศนะครับที่เกิดจากแนวปะทะอากาศเย็นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างพิเศษนะครับหนึ่งก็คืออุณหภูมิมันจะลดลงเนื่องจากว่าอากาศเย็นเคลื่อนตัวเข้ามานะครับอย่างเช่นบางวันเนี่ยฝนจะตกฟ้าใสอยู่เลยอยู่ๆก็ฟ้ามืดครึ้มแล้วก็เย็นวูบนะครับมีลมพัดแรงอันนี้ก็คือแนวปะทะอากาศเย็นนะครับซึ่งเราจะพบบ่อยๆในประเทศไทยนะครับอุณหภูมิจะลดลงมากๆบางทีลดลงอาจจะระดับ10องศาเลยก็มีต่อไปอันนี้2นะครับก็คือเกิดการควบแน่นทำให้เกิดเมฆในกลุ่มของแนวปะทะอากาศเย็นเนี่ยจะเป็นเมฆก้อนถ้าอากาศไม่เย็นมากอุณหภูมิไม่ต่างกันมากก็จะเป็นกลุ่มคิวมูลัสแต่ถ้าอากาศมันต่างกันมากอย่างเช่นกลุ่มของอากาศเย็นแบบเย็นมากๆชนกับอากาศร้อนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะเกิดเมฆลักษณะที่เป็นเมฆคิวมูโลนิมบัสก็คือเมฆฝนฟ้าคะนองนั่นเองยิ่งเย็นมากเมฆยิ่งก้อนใหญ่ เมฆก้อนใหญ่ฝนก็ยิ่งตกหนักนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นจากแนวปะทะอากาศเย็นก็คือมันจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเกิดฝนตกหนักเกิดลมแรงอาจจะเรียกว่าพายุลูกย่อมๆก็ได้แต่ว่าพายุมันคือการที่เกิดกรวยอากาศแต่อันนี้ไม่ได้เกิดนะครับก็เรียกว่าพายุฝนฟ้าคะนองตกไม่นานนะครับเมื่อความเย็นเคลื่อนตัวผ่านไปฝนก็จะหยุดตกบางครั้งอาจจะตกอยู่ราวๆประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงแต่จะตกแรงแล้วก็ตกหนักมากๆนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของแนวปะทะอากาศเย็นต่อไปนะครับก็คือแนวปะทะอากาศแบบอยู่กับที่นะครับเราเรียกว่า stationary front stationary front นี่คือการที่มวลอากาศเย็นกับมวลอากาศร้อนเคลื่อนตัวทั้งคู่นะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็นแนวปะทะอากาศร้อนคืออากาศเย็นอยู่นิ่งแนวปะทะอากาศเย็นคืออากาศร้อนอยู่นิ่งแต่ถ้าเป็นแนวปะทะอากาศแบบ stationary คือเป็นแนวปะทะอากาศที่ลมเย็นกับลมร้อนเคลื่อนตัวเข้าหากัน เพราะฉะนั้นเมื่อมันเคลื่อนตัวเข้าหากันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้ตรงบริเวณแนวปะทะเนี่ยเกิดการยกตัวของอากาศอย่างรวดเร็วนะครับทำให้เกิดการควบแน่นแล้วก็เกิดเป็นเมฆก้อนคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะยกตัวสูงมากๆนะครับมาดูลักษณะอากาศกับดูลักษณะของสัญลักษณ์กันนะครับสัญลักษณ์ของ stationary front หรือสัญลักษณ์ของแนวปะทะอากาศแบบอยู่กับที่เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่เอาทั้งสองแบบมาผสมกันก็คือเป็นเส้นแล้วก็มีครึ่งวงกลมสีแดงแล้วก็มีสามเหลี่ยมสีฟ้าซึ่งวงกลมสีแดงกับสามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยมันจะอยู่สลับนักเรียนจำง่ายๆมันจะสลับกันนะครับถ้าสีแดงจะเป็นอากาศเย็นสีฟ้าจะเป็นอากาศร้อนเพราะฉะนั้นนะครับในลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นจากแนวปะทะอากาศเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดการควบแน่นเกิดเมฆแต่ว่าเนื่องจากว่าเวลามันชนกันเนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าลมเย็นมันเร็วกว่าหรือลมร้อนมันเร็วกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมฆมันจะเกิดได้ขึ้นทุกรูปแบบเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยเรื่องของความเร็วลมความกดอากาศอุณหภูมิเกิดฝนตกแต่ฝนตกไม่ได้หนักมากนะครับคือมันจะหนักมากหรือหนักน้อยมันขึ้นอยู่ความชื้นนะครับถ้าความชื้นสูงก็อาจจะฝนตกหนักหน่อยนะแต่ที่สำคัญเลยถ้าเป็น stationary front พวกนี้ส่วนใหญ่นะมันจะเกิดขึ้นในละติจูดที่สูงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเกิดลักษณะของหมอกหิมะ นะครับบางที่ถ้ารุนแรงมากๆก็อาจจะเกิดลูกเห็บได้ นะครับซึ่งพวกนี้จะมักจะเกิดขึ้นในช่วงหัวค่ำถามว่าทำไมต้องเกิดขึ้นในช่วงหัวค่ำเพราะช่วงหัวค่ำเป็นช่วงที่พื้นดินกำลังคายความร้อนนะครับเมื่อมันคายความร้อนเนี่ยมันก็เลยทำให้อากาศร้อนเนี่ยมันเคลื่อนตัวนะครับซึ่งอากาศเย็นในบริเวณละติจูดสูงเนี่ยเคลื่อนตัวอยู่แล้วแต่พอมาช่วงค่ำเนี่ยอากาศร้อนจากภาคพื้นเนี่ยก็จะทำให้อากาศร้อนเนี่ยมันเคลื่อนตัวมาด้วยก็เลยชนกันนะเพราะฉะนั้นลักษณะของ stationary front ก็จะทำให้เกิดพวกหมอกพวกหิมะเนี่ยในตอนหัวค่ำนะครับเป็นส่วนใหญ่นะต่อไปนะครับแนวปะทะอากาศซ้อนนะครับเรียกว่า occlude front นะครับก็คือเกิดจากมวลอากาศเย็น นะครับเคลื่อนที่มาเจอกับมวลอากาศร้อน นะครับแล้วมวลอากาศร้อนถูกยกตัวสูงขึ้นและเคลื่อนที่อยู่ด้านบนเหมือนมันซ้อนกันแบบนี้นะครับทำให้มันเกิดการยกตัวของอากาศแล้วก็เกิดการควบแน่นเป็นเมฆด้านบน นะครับซึ่งมันเหมือนอากาศเย็นเคลื่อนที่อยู่ข้างล่างแล้วก็อากาศร้อนเคลื่อนที่อยู่ข้างบนแบบนี้อันนี้ก็คือลักษณะของแนวปะทะอากาศแบบซ้อนนะครับซึ่งสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยง่ายๆเลยถ้าเป็นแนวปะทะอากาศซ้อนเขาเอาสีมาผสมกันเลยนะครับสีน้ำเงินสีแดงก็กลายเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะของสัญลักษณ์สลับนะครับเป็นสามเหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมวงกลมซ้อนกันลักษณะอากาศของอากาศซ้อนเนี่ยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามเจอแบบนี้อากาศจะเย็นลงกว่าปกติเพราะอากาศเย็นจะวิ่งอยู่ข้างล่างยิ่งอากาศเย็นมากนะครับเราก็จะรู้สึกว่าหนาวหนาวเย็นขึ้นมากนะครับ คราวนี้นะครับลักษณะของการเกิดเมฆมันจะเกิดได้ทุกรูปแบบตั้งแต่ชั้นสูงชั้นกลางชั้นต่ำเลยเนื่องจากว่าอากาศร้อนเนี่ยมันถูกยกขึ้นไปข้างบนและทำให้เกิดการผันผวนนะครับของลมด้านบนนะครับเกิดฝนเกิดหิมะเกิดลูกเห็บเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นลักษณะของ occlude front เนี่ยเราจะพบในละติจูดสูงๆเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากอากาศค่อนข้างหนาวเย็น อันนี้ก็คือแนวปะทะอากาศทั้งหมด นะครับตัวอย่างสัญลักษณ์ของแนวปะทะอากาศในแผนที่อากาศก็ดูตามสไลด์เลยนะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือแนวปะทะอากาศเย็นนะครับก็เราจะพบว่ามันจะอยู่ทางตอนใต้ของญี่ปุ่นนะครับทางทะเลทางตะวันออกของญี่ปุ่นนะครับเนื่องจากบริเวณนี้มันมีกระแสน้ำเย็นนะครับแล้วก็มันอยู่ใกล้กับ阿拉สกาและไซบีเรียนะครับเพราะฉะนั้นตรงบริเวณนี้จะหนาวเย็นอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีกระแสน้ำอุ่นที่เคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้เนี่ยขึ้นมาด้วยทำให้บริเวณญี่ปุ่นเนี่ยเกิดแนวปะทะอากาศบ่อยมากนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจึงเป็นประเทศที่มีภัยพิบัตินะครับทางเรื่องของแผ่นดินไหวเรื่องของวาตภัยแล้วก็เรื่องของฝนฟ้าอากาศเนี่ยค่อนข้างสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยคนญี่ปุ่นก็เลยต้องมีวินัยมากๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของ stationary front นะครับก็จะเห็นว่าก็อยู่ที่ญี่ปุ่นอีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของ occlude front นะครับอันนี้น่าจะอยู่ตรงบริเวณตอนใต้ของ阿拉สกานะครับอันนี้ก็คือแนวปะทะอากาศแล้วถามว่าประเทศไทยมีไหมแนวปะทะอากาศแบบนี้มีนะครับแต่น้อยมากเป็นลักษณะของแนวปะทะอากาศที่ไม่ได้ใหญ่พอที่เรดาร์จะตรวจจับได้เพราะฉะนั้นในแผนที่อากาศในประเทศไทยจึงไม่ค่อยเห็นลักษณะของแนวปะทะอากาศเหล่านี้สักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของหย่อมความกดอากาศแล้วก็ร่องความกดอากาศซะมากกว่านะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับปรากฏการณ์นะครับดูรูปนะเป็นปรากฏการณ์ที่เราเรียกมันว่าเมฆอาคัสนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นจากการชนกันของอากาศนะครับแล้วก็เกิดการม้วนของลมทำให้เวลาที่ไอ้น้ำมันควบแน่นเนี่ยมันทำให้เกิดเมฆแต่เมฆเนี่ยมันไม่ได้เป็นก้อนและมันเป็นลักษณะของแนวตามแนวปะทะเลยเนื่องจากว่าลมมันพัดค่อนข้างเร็วมากๆซึ่งมันแบ่งออกเป็น2แบบนะครับในรูปเนี่ยจะเป็นแบบลักษณะที่เราเรียกมันว่าเชลฟ์นะครับแต่มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือแบบหลอดมันจะเป็นกลวยยาวๆไปเลยนะครับซึ่งลักษณะของเมฆอาคัสเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงแนวปะทะอากาศที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับเมฆอาคัสเจอเมื่อไหร่หลบฝนได้เลยนะครับฝนตกแน่นอน ต่อไปนะครับนอกจากแนวปะทะอากาศแล้วยังมีปรากฏการณ์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะครับอยู่ในแผนที่อากาศแล้วเราเจอกันทุกๆปีนะครับก็คือเรื่องของพายุนั่นเอง นะคราวนี้พายุในแผนที่อากาศเนี่ยแล้วเราจะอ่านมันยังไงล่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันรุนแรงแค่ไหนมันเป็นพายุชนิดอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำกันนะครับสัญลักษณ์ของพายุบนแผนที่อากาศเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของสัญลักษณ์และกลุ่มที่2คือกลุ่มของตัวอักษรบอกข้อมูลนะครับของพายุเรามาดูสัญลักษณ์ของพายุกันนะครับพายุที่อยู่บริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับและมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็น3ชนิดนะครับก็คือพายุ depression พายุโซนร้อนแล้วก็พายุไต้ฝุ่นนะครับเราไม่มี secondary storm นะครับหรือพวกทอร์นาโดเนื่องจากว่าความผันผวนของกระแสน้ำนะครับอุณหภูมิของกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากนะครับก็เลยทำให้เกิดพายุใหญ่ในทะเลได้แต่ว่าไม่เกิดลักษณะของ secondary storm หรือพายุที่เกิดขึ้นบนบกไม่มีนะครับ พายุของทวีปเอเชียนะครับแล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ชนิด ก็คือ depression นะครับต่ำสุดเลยโซนร้อน แล้วก็ไต้ฝุ่น แต่ละรูปแบบเนี่ยเวลาเขาแบ่งจากความเร็วลมณศูนย์กลางนะครับมาดูอันแรกนะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ของแผนที่อากาศนะครับ ถ้าเจอพายุ depression สัญลักษณ์ที่เขาใช้ก็คือตัว D พิมพ์ใหญ่นะครับ จะอยู่ตรงกลางเลย ตัว D พิมพ์ใหญ่เนี่ยก็คือพายุ depression พายุ depression ก็คือพายุที่มีศูนย์กลางความเร็วลมเนี่ยต่ำกว่า 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปพายุโซนร้อนนะครับ พายุโซนร้อนสัญลักษณ์ที่ใช้จะเป็นวงกลมมีขีดนะครับ แต่ว่าด้านในวงกลมจะเป็นสีขาวนะครับ ความเร็วของเขาจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 63 ถึง 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็พายุที่รุนแรงที่สุดเลยในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ก็คือพายุไต้ฝุ่น พายุไต้ฝุ่นเนี่ยความเร็วลมจะมากกว่า 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สัญลักษณ์จะคล้ายๆกับพายุโซนร้อน แต่ว่าข้างในจะเป็นสีดำ แต่ว่าจริงๆแล้วในแผนที่อากาศจริงๆเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่า อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของพายุนะครับ ด้านบนก็คือ depression ทางซ้ายคือพายุโซนร้อน แล้วก็ทางด้านขวาก็จะเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับ ด้านล่างเราจะเห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูในรูปทางด้านขวามือ เราจะเห็นว่าด้านล่างของพายุเนี่ยมันมีตัวอักษรเป็นอักขระแปลกๆนะครับ พวกนี้คือข้อมูลของพายุทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสอนอ่านกันทีละบรรทัดเลย บรรทัดบนนะครับ TS นะครับนากรินะครับ 1412 990 HPA มันคืออะไรนะครับ TS มันคือ tropical storm tropical storm ก็คือพายุโซนร้อนนะครับในเครื่องหมายคำพูดนากริคือชื่อนะครับ ซึ่งชื่อของพายุเนี่ยมันก็จะมีการคุยกันนะครับ ก็จะมีการใช้ภาษาที่สลับกันไปนะครับวันนี้ของภาษาไทย ภาษาเวียดนาม ภาษากัมพูชา ภาษาเมียนมาก็แล้วแต่นะครับคราวนี้เรามาดูนะครับ 990 HPA หมายถึงว่าความกดอากาศณจุดศูนย์กลางของพายุ หน่วยของเขาคือเฮกโตพาสคาลนะครับ HPA คือเฮกโตพาสคาลแล้วซึ่งจริงๆเฮกโตพาสคาลก็คือหน่วยมิลลิบาร์นั่นเอง เพราะฉะนั้น 990 เฮกโตพาสคาลก็คือณศูนย์กลางของพายุนากริเนี่ยมันมีความกดอากาศอยู่ที่ราวๆประมาณ 990 เฮกโตปาสคาลหรือ 990 มิลลิบาร์นั่นเองมาดูบรรทัดที่ 2 บรรทัดที่ 2 เขาเขียนว่า 23.3 องศา N slash 128.3 องศาตะวันออก ก็คือพิกัดของจุดศูนย์กลางพายุนะครับ ว่าจุดศูนย์กลางพายุเนี้ยอยู่ที่เส้นละติจูดและลองจิจูดเท่าไหร่นะครับ อย่างในตัวอย่างเนี้ยก็อยู่ที่ละติจูด 23.3 องศาเหนือ แล้วก็อยู่ที่ลองจิจูด 128.3 องศาตะวันออกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถกำหนดตำแหน่งของมันได้ว่าตอนนี้พายุอยู่ที่บริเวณใดของโลกนะครับ มาดูบรรทัดที่ 3 นะครับ บรรทัดที่ 3 เนี่ย NNW 12 KTS นะครับ อันนี้คือบอกทิศแล้วก็ความเร็วของการเคลื่อนตัวนะครับของพายุนะครับทั้งหน่วยเป็นน็อตเนาะNNW NW ก็คือ north west นะครับ north west ก็คือตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ แต่ว่ามันมี N อีกตัวหนึ่ง NNW ก็คือเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือที่ค่อนข้างไปทางเหนือนิดนึง นะครับ 12 KTS ก็คือมันเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ที่ค่อนไปทางเหนือเนี่ยราวๆประมาณ 12 น็อตนะครับต่อวินาที แล้วก็บรรทัดสุดท้ายนะครับ อันนี้ตรงตัวเลย max wind 40 kt หมายความว่าความเร็วลมณจุดศูนย์กลางนะครับ มีความเร็วลมเท่าไหร่นะครับ ในตัวอย่างเนี่ย max wind 40 kt ก็คือมีความเร็วลมประมาณ 40 น็อต เพราะฉะนั้นเราลองมาอ่านข้อมูลของพายุลูกนี้กันหน่อยนะครับ พายุ depression แล้วเรามาเฉลยกัน มาเฉลยกันเลยนะครับ ก็คือพายุลูกนี้เป็น depression เนาะเพราะว่าเป็นตัว D อยู่ตรงกลาง อ่านข้อมูลนะครับ TD 1002 HPA ก็คือเป็น tropical depression เป็นพายุ depression ที่มีความกดอากาศณจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 1,002 เฮกโตปาสคาลนะครับ อยู่ที่ลัติจูด 15.5 องศาเหนือ และลองจิจูด 133.5 องศาตะวันออกนะครับ เคลื่อนตัวขึ้นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ slowly ก็คือไปช้าๆนะครับ max wind อยู่ที่ 30 kt ก็คือความเร็วลมณศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 30 นอตนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือการอ่านสัญลักษณ์ของแนวปะทะอากาศ แล้วก็การอ่านสัญลักษณ์ของพายุนะครับ ซึ่งเมื่อเราเจอสัญลักษณ์เหล่านี้นะครับ แน่นอนว่าสภาพอากาศบริเวณที่เกิดสัญลักษณ์เหล่านั้น ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะพยากรณ์หรือคาดเดาล่วงหน้าได้ว่าลักษณะของอากาศบริเวณนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ตามข้อมูลที่เราได้เรียนรู้กันไป นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของแผนที่อากาศเนี่ยเราก็จะจบลงนะครับแค่นี้นะครับ เดี๋ยวในคราวหน้านะครับในตอนต่อไปเราจะไปพบกับเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใช้ในการตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้นะครับ ว่าเขาเอาข้อมูลเหล่านี้มาให้พวกเราอ่านได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อตอนหน้าครับผม
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน